ทำงานที่ออฟฟิศอะค่ะทำงานออฟฟิศทำงาน8 ถึง 12 ชั่วโมง ไม่ค่อยได้ลุกไปไหนทำงานอยู่กับหน้าจอคอมเนาะ เราก็จะมีอาการที่ปวดหลัง จะมีความรู้สึกว่ามันปวดข้างหลังอะค่ะลงมาที่ปวดลงมาที่สะโพก มันจะล้าวปวดลงมาอย่างนี้ แล้วไม่ได้ปวดแค่ลงมันปวดขึ้นมาหาที่ท้ายทอยอะค่ะ สุดท้ายก็ ไมเกรนตามมาค่ะ หาวิธีรักษา อันดับแรกเลยที่ไปรักษาคือนวด ไปนวดค่ะเขาบอกว่า นวดที่อำเภอ น้ำโสมนะดีเราก็ไปค่ะ ไปนวดที่อำเภอเพ็ญเราก็ไป ต่างจังหวัดไกลแค่ไหนก็ไปค่ะ ก็รักษาเนาะเป็นมาตั้ง7 ปี ไม่รู้ว่าจะมีวิธีไหนที่มันรักษาให้หายได้ระหว่างที่7 ปีที่เป็นน่ะ คือไปรักษาทุกที่ ก็สุดท้ายก็ไม่หาย ก็มีคน แนะนำว่า ไปช็อตไฟฟ้านะ ก็ไปค่ะไปช็อตไฟฟ้าแพงมากเลยนะ ตอนช็อตก็เจ็บค่ะ พอช็อตเสร็จผ่อนคลายลงได้ประมาณ3 วัน กลับมาใหม่ พี่สาวก็เลยเนี่ย เขาเล่าสรรพคุณให้ฟังว่า ตัวเนี้ย พี่เห็นหนูปวดพี่ก็เลยเอาสินค้ามาแนะนำ คือเอามาแนะนำคือตัวนี้เขาบอกว่าแก้ปวดเส้นเอ็น ปวดหลังปวดเอว เราก็บอกมันใช่เหรอเราไม่เชื่อหรอกตอนแรก แกก็เลยบอกว่าตัวนี้ก็แก้ปวดเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้สายตาด้วยได้ผิวพรรณด้วย เราก็เลยอ่ะโอเคด้วยความเกรงใจเนาะพี่สาวอุตส่าห์มาหาทั้งทีเราก็เลยซื้อไว้ค่ะ2 กล่องนี้ ซื้อไว้พอ ทาน2 กล่องนี้เนาะ ก็รู้สึกคลายแล้วก็อาการตอนแรกก็คือ หนักๆคือมันค่อยๆเบา ตัวเนี้ย ไมเกรนนะคะไมเกรนตรงนี้เนาะ ก็ค่อยๆเบาขึ้น หลังเนี่ย ก็ค่อยๆคลายลงตัวสะโพกที่มันปวดลงมาตรงเนี้ย มันก็เบาลง รู้สึกว่าเอ้ยมันดีอ่ะ แล้วเราก็ทานไปเรื่อยๆค่ะตัวนี้ จนหมด เลยสั่งซื้อมาทานอีกสั่งซื้อมาทาน ก็ทานมาเรื่อยๆทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าอาการที่ตัวเองปวดก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเพราะสินค้า2ตัวนี้เลย ก็คือ มันทำให้เรารู้ว่า สินค้าหลักร้อยก็สามารถทำให้เราหายปวดได้ ภายในไม่กี่วันค่ะ